หลังจากที่การต่อสู้ทั้งสองได้จบลงไปแล้ว จะเป็นทางด้านของแม่นางหยวนลั่วหลัน และก็แม่นางอวินหงหลิง ซึ่งก็จะเป็นทางด้านของแม่นางอวินหงหลิง ได้พ่ายแพ้ต่อการต่อสู้กับแม่นางหยวนลั่วหลันไป ในด้านความแข็งแกร่งของแม่นางหยวนลั่วหลันที่ได้ปรากฏออกมา เป็นขุนพลขั้นที่เจ็ดดาว รวมถึงก็ยังเป็นผู้ฝึกยุทธสีธาตุอีกด้วย ซึ่งความแข็งแกร่งนี้ก็ทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างพากันพารู้สึกกันตกใจเหมือนกัน ไม่คิดเลยว่านิกายเทียนเจียนจะปกปิดอัจฉริยะได้ดีขนาดนี้ แม้แต่กระทั่งทางด้านของทโซอวีเช่าเทียน ในตอนนี้ก็รู้สึกเคร่งขรึมไปมากพอสมควรนะครับ ในด้านความแข็งแกร่งของแม่นางหยวนลั่วหลันที่ได้ปรากฏตัวออกมาในครั้งนี้ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ไม่รู้สึกเสียดายอะไรมากนะครับ พอพระเอกสามารถเข้าร่วมสู่การเป็นสามอันดับแรกได้ พวกเขาเองก็ไม่ได้สูญเสียเคล็ดลับวิชาระดับสูง สิบแปด ชุดนะครับ ให้กับเหล่านิกายอื่นๆไป ถือว่าจุดประสงค์ที่เขานั้นตั้งเป้าหมาย มันก็สำเร็จไปแล้วเรียบร้อย ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพกว่าจะสามารถทำตามข้อตกลงที่ให้กับเขาได้หรือเปล่านะครับคนที่มีความภาคภูมิใจมากที่สุดในตอนนี้ จะเป็นทางด้านของท่านเจ้านิกายกู่เฟิง หรือว่าเจ้านิกายเทียนเจียน เขานั้นพยายามที่จะปกปิดความแข็งแกร่งของแม่นางหยวนลั่วหลันไว้ เพื่อมาเปิดเผยในปีนี้นะครับ และแล้วพวกเขาก็สามารถทำได้สำเร็จจริงๆ ในตอนนี้ก็ทำให้ได้หน้าได้ตามากพอสมควร ผู้คนก็ต่างกันคิดว่าการแข่งขันสามสิบนิกายสี่สำนักในปีนี้ เกรงว่านิกายเทียนเจียนจะต้องเป็นอันดับหนึ่งอย่างแน่นอน ก่อนที่พวกเขาเองก็จะได้แยกย้ายตัวกันออกไปนะครับ เพื่อไปพักผ่อนกัน การแข่งขันครั้งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ก็คงจะต้องได้เริ่มขึ้นอีกครั้ง เพื่อหาผู้ชนะในการเป็นแชมป์ในปีนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งทางด้านของท่านเจ้านิกายอวีเช่าเทียน ก็ได้เรียกทุกคนมารวมตัวกันในห้องโถงอีกครั้ง เพื่อพูดคุยบางสิ่งบางอย่างนะครับท่านโซอวีชาวเทียนที่เห็นอาการบาดเจ็บของลูกสาวของเขา ก็ต้องให้ลูกสาวของเขานั้นทำการกลืนกินโอสถเข้าไปฟื้นฟูร่างกายบาดเจ็บนะครับ และก็ให้กลับไปพักผ่อนก่อน เพราะถึงแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บมา แต่ก็เป็นการรับบาดเจ็บแค่ร่างกายเท่านั้น ใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วัน เกรงว่าก็จะได้กลับมาเป็นปกติแล้ว ซึ่งในตอนนี้เองก็รู้สึกภาคภูมิใจในตัวลูกสาวของเขาเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นอัจฉริยะของนิกายอวิญญาง แต่สุดท้ายแล้วเมื่อเจอผู้ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ เกรงว่าก็ยากที่จะสามารถรับมือได้ เพียงแค่สามารถเข้าท็อปห้าอันดับแรกได้นั้นก็ถือได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน ซึ่งพวกเขาที่ได้มารวมตัวกันอีกครั้ง ก็เพื่อที่อยากจะถามพระเอก ว่าพระเอกมีความมั่นใจขนาดไหนกันแน่ ว่าจะสามารถเอาชนะได้ในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ ซึ่งพวกเขาเองก็ไม่ได้มั่นใจเลยนะครับ แม้แต่กระทั่งเราทั้งโซอย่างรวมถึงทั้งโซคนอื่นๆ พวกเขาในตอนนี้ก็คิดว่าถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของพระเอกนั้น จะสามารถต่อกรกับขุนพลระดับสี่ได้ เป็นผู้ฝึกยุทธสามธาตุก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับแม่นางหยวนลั่วหลันแล้วถือได้เลยว่าห่างชั้นกันมากนะครับ ขุนพลขั้นที่หนึ่งถ้าเกิดว่าต่อสู้กับขุนพลขั้นที่เจ็ดดาวแล้ว เกรงว่าเพียงแค่กระบวนท่าเดียวก็ไม่สามารถที่จะรับมือได้ ในด้านความแข็งแกร่งของแม่นางหยวนลั่วหลันในตอนนี้เป็นผู้ฝึกยุทธสีธาตุแข็งแกร่งระดับขุนพลขั้นที่เจ็ดดาวเกรงว่าแม้แต่ทั้งขุนพลขั้นที่แปดดาวเธอก็ยังสามารถที่จะต่อกรได้เหมือนกันซึ่งโอกาสที่พระเอกนั้นจะสามารถเอาชนะได้นั้นมันแทบที่จะไม่มีเลยแม้แต่น้อยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นก็ตามพระเอกก็ยังถ่อมตัวไปก่อนนะครับถึงแม้ว่าเขานั้นก็ยังมีไพ่ตายในมืออยู่พระเอกก็ทำได้เพียงแค่กล่าวบอกไปว่าตัวเขาถ้าเกิดว่าต่อสู้ในวันพรุ่งนี้จะทำให้เต็มที่ที่สุดก็พอแล้วถ้าเกิดว่าไม่ชนะก็ถือได้เลยว่าสิ่งที่เขานั้นวางเป้าหมายเอาไว้มันก็สำเร็จแล้วเหมือนกันในการเข้าสู่ท็อปสามอันดับแรกให้กับนิกายอวิญญางและก็ข้อตกลงที่ให้กับท่านโซอวีเช่าเทียนไว้นั่นเองนะครับโดยท่านโซอวีเช่าเทียนเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากในจุดจุดนี้นะครับเป้าหมายของเขาในการแข่งขันสามนิกายสี่สำนักก็อยากที่จะให้ศิษย์ของเขาคนใดคนหนึ่งเข้าสู่ท็อปสามอันดับแรกเพราะพวกเขาก็จะไม่ได้เสียเคล็ดลับวิชาระดับดำขั้นสูงสุดทั้งสิบแปดวิชารวมถึงโอสถระดับเจ็ดด้วยนะครับแถมในตอนนี้ก็ยังได้เคล็ดลับวิชาระดับดำขั้นสูงอีกสิบสองชุดมาอยู่ในการครอบครองแล้วในการเดิมพันกับเหล่าทั้งโสดจากนิกายอื่นๆนะครับก็ถือได้ว่าได้กำไรมากพอสมควรซึ่งก็ไม่ได้บอกความจริงแก่กับพระเอกไปแต่อย่างใดนะครับก็ทำได้เพียงแค่บอกกับพระเอกไปว่าถ้าเกิดว่ากลับไปที่นิกายอวิญญางในครั้งนี้เกรงว่าชื่อเสียงของเจ้าในนิกายอวิญญางจะต้องโด่งดังไปทั่วนิกายแน่ๆและข้าก็จะมอบรางวัลให้กับเจ้าเป็นการตอบแทนไปอีกด้วยซึ่งก็จะถือได้เลยว่าเป็นคำชื่นชมให้กับพระเอกมีแรงฮึดสู้ในวันพรุ่งนี้แต่ถ้าเกิดว่าอันตรายถึงแก่ชีวิตก็ห้ามที่จะทำเป็นอันเด็ดขาดนะครับอย่าให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บถ้าคิดว่าสู้ไม่ไหวก็เพียงแค่ยอมแพ้ก็พอแล้วก่อนที่พวกเขาเองก็จะได้แยกย้ายกันออกไปเหมือนกันนะครับซึ่งทางด้านของพระเอกก็จะได้กลับมาห้องพักของเขาทำการดูดซับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของเขาเตรียมพร้อมในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ซึ่งทางด้านของเสี่ยวลงและก็แม่นางไปหลิงทั้งสองก็ได้ออกมาหาพระเอกเพื่อถามพระเอกในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ว่าพระเอกนั้นจะมีความมั่นใจขนาดไหนกันแน่ซึ่งทางด้านของพระเอกเองก็ได้บอกไปในด้านความแข็งแกร่งของแม่นางหยวนลั่วหลันรวมถึงบุคคลปริศนาคนคนนั้นพวกเขานั้นสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากแม้แต่ทางตัวเขาเองถึงแม้ว่าจะงัดพลังทั้งหมดที่มีเกรงว่าก็ยากที่จะสามารถเอาชนะได้เหมือนกันแต่พระเอกก็ดูเหมือนว่าจะมีแผนการวางเอาไว้แล้วนะครับโอกาสที่เขานั้นจะสามารถเอาชนะได้มันก็ถือได้เลยว่ามันก็ยังมีเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นโอกาสที่น้อยก็ตามซึ่งพระเอกเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับตัวเขาก็ได้เริ่มทำการฝึกฝนพลังของเขาต่อไปและภาพก็ตัดมาที่สาวสวยชุดโม่งคนเดิมนะครับซึ่งตัวเธอเองในตอนนี้ก็เป็นคนที่เคยเจอกับพระเอกมาก่อนอยู่แล้วนะครับในตอนที่อยู่ในป่านั่นเองผู้ติดตามของเธอก็ได้มากล่าวถามเธออีกครั้งว่าตัวท่านในครั้งนี้จะเข้าร่วมสามนิกายสี่สำนักและก็เอาแชมป์อย่างนั้นนะหรอ ซึ่งเธอนั้นก็ยังตอบยืนยันคำเดิม ว่าตัวเธอนั้นจะเป็นผู้ชนะ และก็เอาแชมป์ในการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อทำให้สามนิกายกองกำลังสามนิกายสี่สำนักนี้เกิดการสั่นคลอนกันเกิดขึ้น จะทำให้พวกเขานั้นได้รับผลประโยชน์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอนั้นอยากที่จะจัดการแก้แค้นพระเอกอยู่แล้ว ซึ่งเป็นความคิดส่วนตัวนั่นเองนะครับ แต่ว่าเธอนั้นก็ยังได้ถามกับผู้ติดตามของเธอ ว่าสิ่งที่ให้ไปสืบหาก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับสมบัติลับสมบัติหนึ่งที่พวกเขานั้นตามหา ในตอนนี้อยู่ที่ไหนสามารถรับรู้ถึงเบาะแสได้หรือเปล่า ซึ่งท่านผู้โสติดตามของเธอก็ได้บอกกับเธอไปว่า ในตอนนี้หลังจากที่ได้ไปหาข้อมูลมา พวกเขานั้นก็ได้เบาะแสมาแล้ว ว่าสมบัติบัตรลับที่พวกเขานั้นตามหา ในตระกูลเล็กๆตระกูลหนึ่งถ้าเกิดว่าพวกเขานั้นสามารถรับรู้ได้ว่าเป็นตระกูลไหนแล้ว จะต้องรีบมุ่งเดินทางไปเอาสมบัตินั้นออกมา ก่อนที่กองกำลังอื่นจะบุกมาเพื่อที่จะแย่งชิงไปก่อนนั่นเองนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญในการที่พวกเขานั้นจะต้องทำในวันพรุ่งนี้ ก็คือคว้าเอาชัยชนะในการแข่งขันสามนิกายชีสำนักให้จงได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งทางด้านของแม่นางหยวนลั่วหลันเอง ที่ได้พูดกับท่านโซของเธอหรือว่าท่านเจ้านิกายแล้ว ซึ่งตัวเธอก็มีความมั่นใจในด้านความแข็งแกร่งของเธอเหมือนกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะงัดเอาพลังทั้งหมดในการต่อสู้และก็เอาชนะให้จงได้ ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะมองว่าพระเอกนั้นไม่ได้แข็งแกร่งพอที่จะสามารถเอาชนะเธอได้ แต่ว่าก็ยังมีอีกบุคคลหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มคนชุดโม่งนะครับผม ความแข็งแกร่งของเธอก็ยังไม่รู้แน่ชัด แต่ที่แน่ๆก็อาจจะแข็งแกร่งในการต่อกรรับมือกับเธอได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็คงจะไม่ใช่ปัญหา ถ้าเกิดว่าเธองัดเอาพลังที่แท้จริงออกมาในการต่อสู้ในครั้งนี้หลังจากที่การบ่มเพาะพลังของเบคล่วงเลยไปถึงรุ่งเช้าวันใหม่แล้ว ในตอนนี้เขานั้นก็คิดว่าจะต้องมุ่งเดินทางไปที่สนามการประลอง ในการแข่งขันสามนิกายสี่สำนัก พระเอกก็ยังมีความพร้อมเหมือนกันนะครับผม ถึงแม้ว่าจะยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะสามารถที่จะเอาชนะทั้งสองคนนั้นได้ แต่ตัวเขาถ้าเกิดว่าใช้ไพ่ตายออกมาจริงๆ มันก็ยังมีโอกาสเหมือนกันนะครับ ในตอนนี้เองพระเอกก็ได้ไปรวมตัวกับคนอื่นๆในนิกายอวิญญางทางโซอวีชาวเทียนเหล่าทั้งโซจากนิกายอวิญญางคนอื่นๆและก็แม่นางหงหลิงแม่นางลู่ช่วง มุ่งเดินทางไปที่กลางจัตุรัสในการแข่งขันในวันนี้นั่นเองนะครับ โดยทุกคนก็ได้มากันพร้อมหน้าพร้อมตาครบกันแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีผู้คนมากกว่าเดิม ในการเข้าร่วมการชมแข่งขันในวันนี้ เพราะมันก็จะเป็นอัจฉริยะสามคนสุดท้ายในการเข้าแข่งขันนั่นเองนะครับ ซึ่งพวกเขาก็ได้แบบว่าไปที่โรงประมูลในการวางเดิมพัน คนที่พวกเขาคิดว่าจะเป็นผู้ชนะ จะเป็นทางด้านของแม่นางโยโรลันอยู่แล้วนะครับ ตัวเธอแบบว่ามีค่าหัวในการเดิมพันสูงที่สุดแล้วนะครับ โอกาสที่จะเป็นแบบว่าชนะในการเดิมพันในครั้งนี้ มันก็มากเหมือนกัน ซึ่งต่างจากพระเอกก็มีค่าหัวในการเดิมพันหนึ่งต่อสามร้อยเลยก็ว่าได้ แทบที่จะไม่มีโอกาสในการชนะเลยในตอนนี้นะครับ สุดท้ายแล้วชื่อเสียงของพระเอกที่เคยโด่งดังมาเมื่อว่าเป็นอัจฉริยะ พอมีแม่นางโยโรลันได้ปรากฏตัวมา พระเอกก็แบบว่าหายออกจากความคิดของพวกเขาไปเลยในตอนนี้นะครับ แต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ ตัวเขาก็ไม่อยากเปิดเผยความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาอยู่แล้ว และเมื่อทุกคนมากันครบแล้ว ในตอนนี้ก็จะเป็นการจับฉลาก ซึ่งพระเอกก็จะได้กระโดดขึ้นสนามการประลองไปเป็นคนแรกนะครับ เพื่อรอที่จะรู้ผลว่าใครจะเป็นคู่ต่อสู้กับเขา โดยรอบที่แล้วพระเอกก็แบบว่าได้ชนะบายมานะครับ ซึ่งไม่ได้ต่อสู้กับใคร สามารถเข้าสู่รอบนี้มาได้ ในตอนนี้เองเขาก็จะไม่ได้จับฉลากเหมือนกับคนอื่นแล้วนะครับ แต่มันก็จะมีผู้ฝึกตนปริศนาลิงชิง และก็แม่นางโยโลลัน ทั้งสองจะต้องจับฉลากกันไป ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนั้นจับฉลากได้แผ่นหยกว่างเปล่า ก็จะถือว่าเป็นผู้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป รอเข้าชิงได้เลยในวันนี้นะครับ ซึ่งทางด้านของพระเอกเองในตอนนี้ก็ได้กระโดดขึ้นสนามกลางสนามไปยืนรอ ในการรอต่อสู้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีสีหน้าที่เกรงกลัวแต่อย่างใดนะครับ ตัวเขาก็พร้อมสู้ ถ้าเกิดว่าเจอใครหน้าไหนก็ไม่เกรงกลัวเหมือนกัน เป็นออร่าจิตวิญญาณที่พระเอกนั้นได้ปลดปล่อยออกมาให้กับทุกคนได้รับรู้นะครับ ซึ่งทุกคนก็ยอมรับในตัวตนพระเอกเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะเจอกับผู้ที่แข็งแกร่งกว่า ก็ยังไม่ได้มีสีหน้าท่าทีที่เกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย ช่างมีเป็นคนที่มีจิตวิญญาณการต่อสู้ยิ่งหนักนะครับ ส่วนทางด้านของการจับฉลากจะเป็นทางด้านของแม่นางยวนลั่วหลันนะครับ ตัวเธอก็จะได้มาเป็นคู่ต่อสู้ของพระเอก ทางด้านของนายน้อยหลิงชิงก็จะเป็นคนที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับ ซึ่งแม่นางหยวนละลันที่ได้กระโดดขึ้นสนามการประลองมา ได้มาเผชิญหน้ากับเพกในครั้งนี้ ตัวเธอก็ทำได้เพียงแค่กล่าวบอกกับเพกไปว่า ในความแข็งแกร่งของเจ้าในครั้งนี้ เกรงว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ตัวเจ้ายอมรับความพ่ายแพ้ต่อข้าไปซะ แต่ละว่าพระเอกนั้นก็ได้บอกกับเธอไป ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของข้านั้นจะอ่อนแอกว่าเจ้า การต่อสู้ของข้านั้นยังมีศักดิ์ศรีมากพอ ข้าจะสู้ให้ถึงที่สุด และก็ไม่ได้คิดที่จะยอมแพ้ไปนั้นเด็ดขาด ซึ่งตัวเธอก็ได้ยอมรับในความแข็งแกร่งของพระเอกเลยนะครับ ที่มีจิตใจในการต่อสู้ขนาดนี้ ส่วนทางด้านของทั้งโซอวีเช่าเทียนก็มีสีหน้าที่เคร่งขรึมเหมือนกันนะครับ เพราะตัวเขานั้นก็รู้อยู่แล้วว่าศิษย์ของเขาผู้นี้เกรงว่าคงจะไม่มีความสามารถมากพอในการเอาชนะแม่นางยนละลันได้อย่างแน่นอนนะครับ จึงทำให้ทางด้านของท้าวโศกเจียนกูเฟิง ตัวเขานั้นก็รู้ผลลัพธ์อยู่แล้ว ว่ายังไงศิษย์ของเขาจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ เขาก็ทำได้เพียงแค่เดินกลับเข้ามาถามกับท้าวโศกอวีเช่าเทียนไปว่า ในศึกในครั้งนี้เจ้ามั่นใจมากขนาดไหนกันแน่ ว่าหลู่เซาโยลูกศิษย์ในนิกายของเจ้าจะเป็นผู้ชนะมากแค่ไหน ซึ่งเขานั้นถึงแม้ว่าจะรู้ว่าพระเอกนั้นยังมีความแข็งแกร่งที่อ่อนแอกว่า โอกาสชนะแทบที่จะไม่มีเลยนะครับ แต่ก็ไม่อยากเสียหน้าไม่อยากดูถูกลูกศิษย์ของตัวเอง เขาก็ทำได้เพียงแค่กล่าวบอกกับทศกเจี้ยนกูเฟิงไปว่า การต่อสู้ยังไม่เริ่มขึ้น ก็ยังไม่สามารถทราบผลได้ในทันทีข้าก็ยังมีความมั่นใจในลูกศิษย์ของข้าว่าอาจจะสามารถพลิกล็อกสถานการณ์กลับมาเอาชนะก็เป็นได้ เป็นวันที่ทำให้เหล่าอาวุโสจากนิกายอื่นๆนะครับหกนิกายที่ได้พ่ายแพ้ในการเดิมพันใน สองสาม รอบที่ผ่านมา พวกเขาสูญเสียเคล็ดลับวิชาไปทั้งหมดคนละสามเคล็ดลับวิชาแล้ว ในตอนนี้ก็อยากจะเอาคืนเลยก็ว่าได้ เลยได้กล่าวถามกับท้าวโสอวีเช่าเทียนไปว่า ถ้าเกิดว่าเจ้ามีความมั่นใจในตัวลูกศิษย์ของเจ้า งั้นในครั้งนี้พวกเรามาเดิมพันกันอีกครั้ง ถ้าเกิดว่าเจ้านั้นเป็นผู้ชนะในการเดิมพัน ลูกศิษย์ของเจ้าเป็นผู้ชนะไป ข้าก็จะไม่เอาเปรียบเจ้า พวกเราจะยอมมอบเคล็ดลับวิชาระดับดำขั้นสูงสุดให้แก่พวกเจ้า ไปคนละสองเคล็ดลับวิชา รวมทั้งหมดก็จะเป็นสิบสองชุด แต่ถ้าเกิดว่าเจ้านั้นได้พ่ายแพ้ในการเดิมพันต่อพวกเรา เราเจ้าก็เพียงแค่จ่ายเคล็ดลับวิชาระดับดำคนละหนึ่งชุด มาให้แก่พวกเราเป็นการตอบแทน ซึ่งผลประโยชน์ในครั้งนี้ยังไงเจ้าก็ได้เปรียบอยู่แล้ว ซึ่งทางด้านของท่านโสอวีเช่าเทียนก็ถึงกับรับรู้ได้เลยนะครับผมว่าท่านผู้โสเท่าพวกนี้คิดที่จะเอาเปรียบเขา หลังจากที่ได้สูญเสียเคล็ดลับวิชามาให้แก่เขาหลายชุดนะครับ สุดท้ายแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่ได้คิดเกรงกลัวเหมือนกันนะครับ ยังมีศักดิ์ศรีที่ไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว ท่านโซอวีเช่าเทียนก็ทำได้เพียงแค่กล่าวตอบตกลงไป และหลังจากนั้นการต่อสู้ระหว่างพระเอกและก็แม่นางหยวนลู่หลันทั้งสองก็ได้เริ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ผู้คนจำนวนมากจะต่างพากันส่งเสียงเชียร์ไปให้กับแม่นางหยวนลู่หลันเป็นผู้ชนะในครั้งนี้ แต่มันก็ยังมีคนที่อยู่ทางฝั่งของพระเอกเหมือนกัน จะเป็นเหล่าศิษย์ของนิกายวิญญาณแม่นางลู่อูชวงและก็แม่นางฮงเหลนและก็อาจารย์อวีเช่าเทียนรวมถึงกับเหล่าเท่าโสคนอื่นๆนะครับ ยังมีความมั่นใจว่าพระเอกนั้นอาจจะสามารถเอาชนะได้เหมือนกัน แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ยังมีเสี่ยวหลงนะครับที่ยังบอกกับเหล่าสาวๆไปว่า ถึงแม้ว่าพี่ใหญ่ของข้าจะมีความแข็งแกร่งที่น้อยกว่า แต่ถ้าเกิดว่าต่อสู้กันจริงๆแล้ว คนพวกนั้นเหล่าอัจฉริยะคนพวกนี้ไม่สามารถเอาชนะพี่ใหญ่ของข้าได้อย่างแน่นอนข้ามั่นใจได้เลย ซึ่งก็มีความมั่นใจในตัวพี่ใหญ่ของมันมากพอสมควรนะครับผม ทางด้านของพระเอกรวมถึงแม่นางหยวนโลหลัน หลังจากที่ทั้งสองได้กล่าวทักทายกันไปเล็กน้อยนะครับแม่นางหยวนโลหลันก็ได้บอกให้พระเอกนั้น เริ่มการต่อสู้กันได้เลย ในด้านความแข็งแกร่งของเจ้าที่น้อยกว่าข้างั้นข้าก็จะให้เจ้านั้นเป็นคนโจมตีข้าก่อน ถ้าเกิดว่าเจ้าสามารถที่จะโจมตีข้าได้ข้าก็จะขอยอมแพ้ในการต่อสู้ในครั้งนี้เหมือนกัน แต่ว่าพระเอกนั้นก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ ไม่ยอมให้ผู้หญิงมาดูถูกเขาขนาดนี้ เขาก็ทำได้เพียงแค่กล่าวบอกกับเธอไปว่า ตัวเจ้าเป็นผู้หญิง ข้าน่ะเป็นผู้ชาย ข้าจะให้โอกาสเจ้า ในการเจ้าโจมตีข้าก่อนได้เลย สุดท้ายแล้วตัวเธอก็ไม่ได้แบบว่าอะไรกับพระเอกอีกต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเช่นนี้ เธอก็จะทำการโจมตีพระเอกเพียงแค่กระบวนท่าเดียวให้พระเอกนั้นพ่ายแพ้ไปเลยนะครับ ก่อนที่เธอนั้นจะได้โคจรพลังปราณของเธอในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับ โดยก็ยังไม่ได้ใช้อาวุธแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าความแข็งแกร่งของพระเอกนั้นมันยังไม่มากพอที่จะให้เธอนั้นงัดอาวุธออกมานั่นเองนะครับ แต่ถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นจะพุ่งเข้ามาใช้เคล็ดลับวิชาธาตุน้ำธาตุดินธาตุเพลิงของเธอ รวมถึงธาตุลมในการเข้าโจมตีพระเอกเข้ามาแบบรัวๆนะครับ พระเอกก็ยังสามารถที่จะใช้การโจมตีของเขา เป็นเคล็ดลับวิชาสามธาตุที่ได้ปลดปล่อยมานะครับเป็นธาตุลมธาตุไฟและก็ธาตุดินในการต้านทานการโจมตีนั้นเอาไว้ถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะเสียเปรียบมากๆในการต่อสู้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเขานั้นก็ยังสามารถรับการโจมตีทั้งหมดได้อยู่ดีในตอนนี้ก็เรียกเลยว่าทำให้ผู้คนที่รับชมการต่อสู้พวกเขานั้นก็ต่างพากันรู้สึกทึ่งมากกว่าเดิมนะครับไม่คิดเลยว่าความแข็งแกร่งขุนพลระดับหนึ่งของพระเอกสามารถที่จะรับการโจมตีของพลขุนพลระดับเจ็ดได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจของพวกเขาเลยจริงๆนะครับแม้แต่กระทั่งทางด้านของพระนางหยวนละหลันที่คิดว่าจะสามารถเอาชนะพระเอกได้โดยการที่ไม่ได้ใช้อาวุธของเธอนะครับแต่ว่าในตอนนี้พระเอกยังสามารถรับการโจมตีของเธอได้หมดทุกรูปแบบนะครับก็ทำได้เพียงแค่กล่าวชื่นชมพระเอกไปในด้านความแข็งแกร่งของเจ้าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับขุนพลระดับหนึ่งแล้วถือได้เลยว่าแข็งแกร่งกว่าคู่ต่อสู้ที่ข้าได้เจอมาในตอนนี้เจ้ามีสิทธิ์มากพอในการที่จะให้ข้านั้นงัดเอาอาวุธออกมาใช้ในการต่อสู้ก่อนที่เธอนั้นจะได้นำเอากระบี่ของเธอมานะครับในการเข้าโจมตีฟาดฟันพระเอกเข้าไปอีกครั้งนะครับโดยการโจมตีวิชากระบี่ของเธอนั้นก็รุนแรงเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะพยายามที่จะทำการโจมตีเพื่อต้านทานมันเอาไว้นะครับแต่ว่าการโจมตีมันก็แข็งแกร่งจนเกินไปตัวเขาไม่สามารถที่จะรับการโจมตีได้เลยแม้แต่น้อยในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะป้องกันได้เล็กน้อยนะครับเขานั้นก็ยังได้รอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บออกไปอยู่ดีในตอนนี้ก็มีสีหน้าที่เครียดมากพอสมควรนะครับในด้านความแข็งแกร่งของเธอขนาดนี้ไม่รู้ว่าจะงัดเคล็ดลับวิชาอะไรในการต่อกรกับเธอได้โดยที่ไม่ได้เปิดเผยความแข็งแกร่งทั้งหมดที่มีนะครับแต่เมื่อพระเอกถูกการโจมตีจนได้รับบาดเจ็บไปถึงแม้ว่าอาการบาดเจ็บของพระเอกนั้นก็จะหนักมากพอสมควรทำให้ทุกคนพอที่จะสามารถรับรู้ได้แต่ว่าพวกเขานั้นก็รู้สึกตกใจถึงไปมากกว่าเดิมเพราะถ้าเกิดว่าเป็นพวกเขาแล้วที่มีความแข็งแกร่งในระดับขุนพลระดับหนึ่งขนาดนั้นถูกการโจมตีอันรุนแรงของขุนพลระดับเจ็ดเกรงว่าไม่สามารถที่จะรับแม้แต่ทางกระบวนท่าเดียวได้อย่างแน่นอนแต่ว่าพระเอกนั้นสามารถที่จะรับกระบวนท่านี้ได้โดยที่ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นยังสามารถยืนหยัดขึ้นมาต่อสู้ได้อีกด้วยนะครับแม้แต่กระทั่งทางด้านของเหล่าทัพโสคนอื่นจากนิกายต่างๆพวกเขาในตอนนี้ก็มีสีหน้าที่เคร่งขรึมไปมากกว่าเดิมไม่คิดเลยว่าในด้านความแข็งแกร่งของขุนพลขั้นหนึ่งนั้นจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้เด็กคนนี้มีรากฐานพลังตันเถียนที่แข็งแกร่งเลยจริงๆนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าทำการฝึกฝนไปอนาคตแล้วล่ะก็เกรงว่าอาจจะได้กลายเป็นอัจฉริยะอีกหนึ่งคนก็เป็นได้ซึ่งถ้าเกิดว่าระดับพลังเดียวกันกับแม่นางหยวนโลลันแล้วล่ะก็เกรงว่าแม่นางหยวนโลลันนั้นอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเด็กหนุ่มผู้นี้ได้เหมือนกันและหลังจากที่แม่นางหยวนหลันไม่สามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้ในการโจมตีกระบวนท่าก่อนได้นี่นะครับตัวเธอในตอนนี้เองก็ยังไม่ได้มีความเกรงกลัวต่อพระเอกแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าจะรู้สึกถึงก็ตามนะครับเพราะเธอนั้นก็ยังไม่ได้เอาใช้พลังทั้งหมดของเธอในการออกมางัดใช้กับเพกอยู่ดีในตอนนี้ก็ได้กล่าวชื่นชมไปความแข็งแกร่งขุนพลขั้นหนึ่งของเจ้าทำให้ข้านั้นสามารถงัดเอาอาวุธดาบของข้าออกมาได้แถมการโจมตีของท่าของข้าไปอีกหนึ่งกระบวนท่าเจ้าก็ยังสามารถรับการโจมตีของข้าได้อีกด้วยข้าขอชื่นชมเจ้าเลยจริงๆแต่ในตอนนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้านั้นยืนหยัดต่อสู้ได้อีกต่อไปก่อนที่เธอนั้นจะได้งัดเอากระบี่ของเธอออกมานะครับเป็นการร่ายกระบี่เจตจำนงดาบในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกเข้าไปอีกครั้งนะครับการโจมตีวิชากระบี่ยักษ์นี้ก็เรียกได้เลยว่ารุนแรงจริงๆทางด้านของเพกก็ไม่ได้น้อยหน้าเหมือนกันตัวเขานั้นก็พยายามที่สร้างตราประทับของเขานะครับโดยการที่จะใช้เคล็ดลับวิชาจิตวิญญาณเพราะถ้าเกิดว่าเขานั้นไม่ใช้ไม้ตายบางอย่างงัดออกมาในการต่อสู้แล้วล่ะก็เก่งว่าเขานั้นก็อาจจะพ่ายแพ้ก็เป็นได้ก่อนที่พระเอกจะเปิดใช้รูปแบบวิชาธาตุมานะครับผมเป็นการเปิดเผยอีกหนึ่งวิชาธาตุของเขาในการสร้างตราประทับลวงวิญญาณซึ่งเป็นฝ่ามือดูดกระชากวิญญาณนะครับเป็นการที่เขานั้นได้รับเคล็ดลับวิชานี้มาจากหญิงสาวจากดินแดนโบราณนั่นเองนะครับพระเอกในตอนนี้เองทำการเปิดใช้รูปแบบฝ่ามือดูดกระชากวิญญาณเป็นเคล็ดลับวิชาธาตุไม้ในการเข้าโจมตีสวนกลับไปนะครับโดยเคล็ดลับวิชานี้ก็เปรียบเสมือนเคล็ดลับวิชาระดับดำขั้นต้นนะครับถือได้เลยว่าเป็นเคล็ดลับวิชาที่แข็งแกร่งจริงๆแข็งแกร่งพอๆกับการโจมตีของแม่นางหยวนละหลันที่โจมตีมาก่อนหน้านี้อีกด้วยนะครับจึงทำให้การโจมตีของสองที่เข้าได้เข้าปะทะพลังกันไปอย่างรุนแรงก็ทำให้ในตอนนี้สนามการประลองก็ได้ระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงเลยก็ว่าได้แม้แต่กระทั่งผู้ชมในรอบสนามที่เห็นการต่อสู้นี้การปะทะพลังอันรุนแรงนี้เกรงว่าเด็กหนุ่มลูเซโยไม่สามารถรับกระบวนท่าการโจมตีนี้ได้อย่างแน่นอนผลลัพธ์ที่พวกเขานั้นพอที่สามารถนึกออกได้สุดท้ายมันก็เป็นจริงจริงๆแม่นางโยโรลันจากนิกายเทียนเจียนจะต้องเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในตอนนี้ทางด้านของทโสอวีเชาเทียนเองก็มีสีหน้าที่เคร่งขรึมมากพอสมควรรวมทั้งเหล่าสาวๆและก็ท่านอุโสอวีอีกหนึ่งคนนะครับในตอนนี้ถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้ไปเขานั้นก็ไม่อยากที่จะให้พระเอกนั้นได้รับบาดเจ็บหนักมากเกินไปนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็อาจจะเป็นผลเสียในการบ่มเพาะพลังในอนาคตก็เป็นได้แต่ว่าสิ่งที่ผู้คนคิดว่าพระเอกนั้นจะพ่ายแพ้ไปแล้วในตอนนี้ก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมเพราะสนามการประลองในตอนนี้พระเอกยังสามารถยืนหยัดในการต่อสู้ได้รวมถึงแม่นางหยวนโลหลันตัวเธอนั้นก็ยังสามารถยืนหยัดการต่อสู้ได้เหมือนกันแต่ก็ยังมีสีหน้าที่ตกใจมากพอสมควรในการโจมตีของพระเอกก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าผู้คนนั้นจะไม่สามารถเห็นการโจมตีว่าแข็งแกร่งขนาดไหนกันแต่ว่าตัวเธอเป็นคนที่รับการโจมตีของพระเอกไป วิชาดาบของเธอที่ได้เข้าโจมตีพระเอกไปก่อนหน้านี้ ถูกทำลายอย่างง่ายดายแถมในตอนนั้นเองก็ทำให้พลังนั้นแบบเหมือนมันจะดูดซับพลังของเขาไปบางส่วนนะครับ จึงทำให้พลังของเขาที่มีอยู่ในร่างกายในตอนนี้ มันหายไปหนึ่งในสามเลยก็ว่าได้ ซึ่งมันก็มากพอสมควรในตอนนี้นะครับ จึงทำให้ตัวเธอนั้นก็มีความชื่นชมในตัวพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมขุนพลระดับหนึ่งสามารถปลดปล่อยเคล็ดลับวิชาระดับดำได้ แถมก็ยังเป็นเคล็ดลับวิชาที่แข็งแกร่งสามารถดูดซับพลังจิตวิญญาณได้อีกด้วย ในตอนนี้ตัวเธอนั้นก็ยอมรับในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกเลย ว่าไม่จำเป็นที่ต้องออมมืออีกต่อไป ในตอนนี้ก็ได้เปิดใช้รูปแบบท่าประทับวิชาดาบนะครับ ซึ่งเคล็ดลับวิชากระบี่นี้ ตัวเธอนั้นก็คิดที่จะใช้มันนะครับ ปกติแล้วก็ไม่ได้คิดที่ใช้ในการต่อสู้กับใครแต่อย่างใดนะครับ แต่ในตอนนี้เจอกับคนที่แข็งแกร่ง มันก็เลยมากพอในการที่จะให้เธอนั้นใช้เคล็ดลับวิชาประจำนิกายเทียนเจียนนั่นเองนะครับ เป็นปรมาจารย์ของนิกายเทียนเจียน ได้สร้างเคล็ดลับวิชานี้ขึ้นมา เป็นผู้ก่อตั้งของนิกายเทียนเจียนนั่นเอง เคล็ดลับวิชานี้ไม่ได้มีระดับพลังแต่อย่างใด ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของบุคคลคนที่ใช้ ถึงถ้าเกิดว่าแข็งแกร่งขนาดไหน มันก็จะไล่เคล็ดลับวิชาที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ตัวเธอใช้เคล็ดลับวิชาล่องเมคาในการเข้าโจมตีพระเอกเข้าไปอีกครั้ง ทางด้านของพระเอกที่เห็นแบบนี้แล้ว ตัวเขานั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวเหมือนกันนะครับ เขานั้นถ้าเกิดว่าใช้ไม่ใช้ไม้ตายแล้วก็ เกรงว่าก็อาจจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้นี้เหมือนกัน พระเอกเองก็ได้เปิดใช้รูปแบบตาประทับวิญญาณของเขานะครับผม เป็นเคล็ดลับวิชาหงแดงทำการหลอมรวมพลังอย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งเขาเองก็สามารถสัมผัสได้ถึงเคล็ดลับวิชาหงแดงนี้ มันแข็งแกร่งมากกว่าเดิมหลายเท่า เพราะหลังจากที่เขานั้นเลื่อนขั้นมาสู่ในระดับขุนพล พลังจิตวิญญาณของเขานั้นก็แข็งแกร่งขึ้น รวมถึงพลังยุทธของเขานั้นก็แข็งแกร่งขึ้นมากอีกด้วย ในตอนนี้หลอมรวมตาประทับจิตวิญญาณหงแดงนะครับทำการเข้าโจมตีสวนกลับไปเหมือนกัน จึงทำให้ผู้คนที่เห็นการโจมตีนี้ รวมถึงเหล่าท่านโสดจากนิกายต่างๆนะครับ ถึงแม้พวกเขานั้นจะรู้ว่าพระเอกนั้นมีพลังเพียงแค่รับขุนพลขั้นที่หนึ่งแต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะสามารถปลดปล่อยออร่าพลังที่แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ เกรงว่าพลังที่พระเอกนั้นปลดปล่อยออกมา มันไม่ได้น้อยไปกว่าแม่นางหยวนโลลันเลยแม้แต่น้อย เกรงว่าผลลัพธ์ในครั้งนี้อยากที่จะสามารถรับรู้ผลได้ ซึ่งการปะทะพลังของสองที่ได้เข้าปะทะพลังกันไปอย่างรุนแรงนะครับ มันก็ได้เกิดแรงระเบิดขึ้นไปอีกครั้ง หินบริเวณทั่วสนามก็ได้ระเบิดกระเด็นกระดอนออกไปคนละทิศคนละทางนะครับทำให้ผู้คนในตอนนี้ก็ไม่สามารถรับรู้ถึงผลลัพธ์ได้เลยนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ในครั้งนี้ แต่ในสิ่งที่พวกเขาคิดในด้านความแข็งแกร่งของแม่นางหยวนลั่วหลัน พวกเขาก็ยังให้แม่นางหยวนลั่วหลันนั้น เป็นผู้ชนะในการต่อสู้อยู่แล้วนะครับ แต่พอรอยควันได้จางออกไปจากสนามแล้ว ก็ได้มาเจอกับร่างของพระเอก ก็ยังสามารถยืนหยัดจากการต่อสู้ได้ รวมถึงแม่นางหยวนลั่วหลันเอง ตัวเธอนั้นก็ยังสามารถที่จะรับการโจมตีได้ แต่ว่าร่างกายของเธอนั้นก็ได้รับบาดเจ็บหนักมากพอสมควรนะครับ ถือได้เลยว่าอาการบาดเจ็บของเธอในตอนนี้หนักกว่าพระเอกเลยก็ว่าได้ มีสีหน้าที่แปลกใจมากพอสมควร ที่พระเอกนั้นสามารถปลดปล่อยออร่าพลังที่แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ แม้แต่ทางการโจมตีสุดแข็งแกร่งของเธอที่สุด ยังไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลยนะครับ การป้องกันของเด็กหนุ่มผู้นี้แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงกันแน่ ซึ่งทางด้านของเธอนั้นไม่มีเรี่ยวแรงในการต่อสู้อีกต่อไปแล้วนะครับ จากพระเอกที่แบบว่าจะได้รับบาดเจ็บก็ตาม แต่ว่าเขานั้นก็มีประสบการณ์ในการต่อสู้เอาเป็นเอาตายมามากพอสมควรนะครับ จึงทำให้การบาดเจ็บแค่นี้มันก็ไม่ได้มากมายอะไรสำหรับเขา ยังสามารถที่จะยืนหยัดในการต่อสู้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีพลังปราณมากพอ แต่เขานั้นก็พยายามอย่างเต็มที่ในการพุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีแม่นางหยวนลั่วหลันอีกครั้งนะครับ ซึ่งทางด้านของแม่นางหยวนลั่วหลันเองก็ถึงกับมีสีหน้าที่ซีดเซียวมากพอสมควร เพราะการโจมตีนี้เกรงว่าตัวเธอไม่สามารถหลบได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ในระหว่างการโจมตีของพระเอกที่กำลังพุ่งเข้าไปโจมตีแม่นางหยวนลั่วหลันแล้ว มันก็ยังมีเท้าโซจางนิกายเทียนเจียนได้กระโดดลงมาดักหน้าพระเอกเอาไว้ ก่อนที่จะได้หยุดการโจมตีของพระเอกไว้เหมือนกันนิกายเทียนเจียนของพวกเราขอยอมรับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ซึ่งทางด้านของพระเอกเองก็เลยเป็นผู้ชนะในการประลองในครั้งนี้ไปนะครับทำให้ผู้คนจำนวนมากที่ได้เห็นการต่อสู้แล้ว พวกเขาก็มีสีหน้าที่ตกใจแล้วตกใจไปอีกนะครับขุนพลขั้นที่หนึ่งดาว สามารถเอาชนะขุนพลขั้นที่เจ็ดดาวได้ ในตอนนี้คนที่ไม่ได้เคยเชียร์พระเอกรวมถึงคนที่เคยเชียร์พระเอกอยู่แล้วนะครับ ในตอนนี้ก็พากันส่งเสียงเชียร์ดังไปขึ้นมากกว่าเดิม ในการที่จะให้พระเอกเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้เหมือนกันนะครับ คนที่มีสีหน้าที่ดีใจรวมถึงทึ่งไปด้วยเหมือนกัน จะเป็นทางด้านของทัศโซอวีเช่าเทียนนะครับ ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่รู้ว่าพระเอกนั้นจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ แต่ว่าเด็กหนุ่มคนนี้สามารถปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆทำให้เขานั้นประหลาดใจทุกครั้งในการต่อสู้เลยทีเดียว ยังไม่รู้ว่าพระเอกนั้นจะยังมีภายใต้ในการต่อสู้อยู่อีกหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าว่าใน อี พี นี้ part นี้ก็ขอจบกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าตอนหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ